สัพเพเตธัมมากุศลา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
พักสักครู่หนึ่ง ขอประกาศอนุโมทนา คณะเจ้าภาพ เล็กน้อยท่านคืนวันนี้ คณะเจ้าภาพ ทำบุญ7 วันด้วยคณะวัดสัทธาธรรมเมืองเซนโตนิโอและพร้อมด้วยญาติโยม วันศุกร์ที่ 14 มีนาคม วันพรุ่งนี้ มี โยมเจ้าภาพคณะใหญ่ คุณโยมมาลาคุณโยมอาภรณ์คุณ อาภรณ์ฉลวย คุณสุรางไก่คุณสมใจคุณสมรคุณน้อย คุณมาลินีคุณพันธ์คุณสถาปนิก นิดหนูคุณฝ้ายคุณประภาสีหรือนิดวอคุณสมหมาย คุณ มาลินี คุณวัฒนี คุณทัศน์คุณตุ๊กเจ้าของร้านซูชิชื่อมาเมื่อกี้นี้คุณชำนาญคุณชยาคุณไพรัตน์คุณแก้วคุณณลินีด้วย เป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาก่อนที่นี้